สวัสดีค่ะกลับพบกับเอ็มแล้วนะคะ วันนี้เอ็มจะมาแต่งหน้าให้เพื่อนได้ดูกันอีกแล้วเนาะโดยวันนี้นะคะเอ็มก็ยังคิดไม่ออกตามเช่นเคยนะคะ ว่าจะแต่งลุคออกมาเป็นประมาณไหนนะคะ ยังไงเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เอ็มด้วยนะคะ ว่าแต่งออกมาแล้วจะสวยหรือไม่สวยนะคะ อีกอย่างนะคะเอ็มก็ต้องขอโทษเพื่อนๆล่วงหน้าเลยเนาะเพราะว่ามันอาจจะมีแบบเสียงรบกวนนะคะ แบบพวกเสียงตอกไม้ตอกตะปูเสียงเกียร์เหล็กเสียงนู่นเสียงนี่นะคะ เสียงคนคุยกัน เพราะว่าแถวนี้เขากำลังสร้างนู่นสร้างนี่กันนะคะ ยังไงเพื่อนๆไปดูกันเลยนะคะ ว่าแอมมีขั้นตอนในการแต่งหน้ายังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะตอนแรกนะคะแอมก็จะลงรองพื้นนะคะ วันนี้แอมใช้รองพื้นของ missrose นะคะ เป็นสีเบจหกนะคะ เจ้าตัวนี้แอมก็ได้ทำการรีวิวไปแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถตามไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ ต่อมานะคะเราก็มาลงคอนซีลเลอร์กันเลยนะคะ วันนี้เอ็มใช้คอนซีลเลอร์ของ O.two.o นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเรามาลง contour เนื้อครีมกันเลยนะคะ วันนี้เอ็มใช้ contour เนื้อครีมของ L.A. Girl นะคะ เป็นสีสำหรับ contour นะคะ มันจะเป็นหัวแปรงเนาะเจ้าตัวนี้ออกมานานแล้วด้วย ต่อมานะคะเอ็มก็จะลงแป้งฝุ่นนะคะ เอ็มใช้แป้งฝุ่นของพอนะคะ เจ้าตัวนี้เลย ต่อมานะคะเอ็มก็จะลงแป้งพับนะคะ เราเริ่มเขียนคิ้วกันเลยนะคะ เอ็มจะใช้ดินสอเขียนคิ้วแบบเชือกนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นทุกคลิปเลยนะคะ ที่เอ็มใช้ตัวนี้ใช้ดีมากๆ ถูกและดีนะคะ ก่อนเขียนนะคะ เอ็มก็จะใช้แปรงหัวพุ่มๆแบบนี้นะคะ มาปัดพวกแบบฝุ่นแป้งออกเนาะ เอ็มจะเขียนตามโครงคิ้วเราเลยนะคะ ก็มาเก็บกรอบคิ้วกันนะคะ แอมก็จะใช้คอนซีลเลอร์นี่แหละ ในการเก็บกรอบคิ้วของเรานะคะ เรามาเริ่มแต่งตากันเลยนะคะ วันนี้แอมใช้ palette ตาของยี่ห้อนี้นะคะ มาด้วยกันทั้งหมด สิบแปด สีนะคะ ก็ข้างในเขาก็จะเป็นโทนสีประมาณนี้นะคะ แล้วก็เน้นไปทางแบบพวกแบบ shimmer ซะมากกว่านะคะ วันนี้นะคะแอมก็จะใช้เป็นสีอ่อนนะคะ รองพื้นเปลือกตาเราก็คือ สีนี้ เป็นสีติดแบบเหลืองไข่ๆนิดๆนะคะ เขาออกนิดนึง ต่อมานะคะ แอมก็จะลงด้วยสีนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาล ลงให้ทั่วเปลือกตาเหมือนกันนะคะ แอมก็จะ ใช้แปรงนะคะ หัวพุ่มๆมาเบนให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นนะคะ แอมก็จะขัดเบ้านะคะ แอมก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เจ้าตัวนี้ มาขัดเบ้า เราก็ใช้แปรงหัวสะอาดสะอาดเมื่อกี้นะคะ มาเบนให้มันเข้ากันนิดนึง ขอบตาล่างนะคะ เราก็ทำเหมือนข้างบนเลยนะคะ แล้วก็ใช้สีอ่อนนะคะ ทำจากกลางตาไปถึงหัวตาเลย แต่เอ็มก็จะใช้แปรงหัวพุ่มๆนะ ปัดไอ้ที่มันเป็นเศษฝุ่นนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เอ็มลืมลืมเบนใต้ตา จากนั้นนะคะเราก็มาเขียน inliner กันเลยนะคะ เอ็มก็จะใช้เป็น inliner ของ Novo นะคะ เป็นสีดำ เอ็ม กรีดไม่ถนัด ต้องระวังนะคะ ถ้าเกิดทำอย่างเอ็มนี่คือมันจะทิ่มตา ต่อมานะคะ เอ็มก็จะติดตาข่ายตาสองชั้นนะคะ เป็นแบบมีกาวในตัวนะคะ เป็นไซส์ใหญ่สุด ติดเพื่อว่าให้เบ้าเรามันชัดขึ้นเนาะ เพราะตอนนี้เบ้าเอ็มก็คือหลบในหมดเลย แต่เอ็มอะจะตัดหัวท้ายนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เอ็มคิดว่ามันมันยาวเกินไปแล้วมันทิ่ม มันติดแล้วไม่สบายตา เอ็มก็จะตัดหัวท้ายออกนิดหน่อย เพื่อว่าเวลาติดแล้วมันก็สบายนิดนึง เราก็กะเอานะคะว่า เอ้ยเพื่อนๆจะติดประมาณไหน นี่ค่ะ ติดแล้วมันก็ดูแบบชั้นตาเราชัดขึ้น วันนี้เอ็มจะไม่ได้กรีดอายไลเนอร์เนาะ เอ็มจะแต่งตาแค่นี้แล้วค่ะ แล้วก็ติดขนตาปลอม ต่อมานะคะ เราก็มาดัดขนตากันนะคะ วันนี้เอ็มใช้ที่ดัดขนตาของ Beauty Cottage นะคะ ใช้ดีมาก วันนี้นะคะ เอ็มใช้มาสคาร่าของ Hanru นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นสีดำต่อมานะคะ เราก็มาติดขนตาปลอมนะคะ วันนี้เอ็มใช้ขนตาปลอมของแบรนด์ G นะคะ เป็นเจ้าตัวนี้นะคะ จะมาด้วยกันทั้งหมดสิบคู่นะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีอันที่เอ็มใช้แล้ว แล้วก็กองกรองกันไว้อย่างนี้นะคะ วันนี้เอ็มจะใช้เป็นหน้าสั้นหลังยาวนะคะ เป็นแบบนี้ มันอาจจะไม่ได้แบบว่าหนาอะไรขนาดนั้นนะคะ แบบหนาๆเอ็มก็มีนะคะ แต่แบบติดแล้วแบบ อื้อหือกันศาสตร์เลย อันนี้ก็กันศาสตร์เหมือนกัน วันนี้เอ็มก็ใช้กาวติดขนตาปลอมของ Bohktoh นะคะ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ใช้ดีมาก ไม่รู้หมดเลย เอ็มจะหาซื้อที่ไหนนะ เพราะว่าตอนนี้เอ็มอยู่จีนเนาะ เอ็มก็ยังติดขนตาไม่เก่งนะต่อมานะคะ เรามา bronzer กรอบหน้ากันนะคะ วันนี้เอ็มใช้ของ Wet n Wild นะคะ เจ้าตัวนี้ แล้วก็มา shading จมูกกันนะคะ งัดดั้งค่ะ ต่อมาเราก็จะมาปัดแก้มกันนะคะ วันนี้เอ็มใช้ปัดแก้มของ Imagic นะคะ เป็น palette นี้เลยค่ะ มาด้วยกันทั้งหมด หก สีค่ะ ก็จะเป็นสีที่สามารถใช้ได้ทุกลุคแล้วค่ะ คือ everyday look เลยนะคะ ไอ้วันนี้เอ็มก็จะใช้เป็นสีชมพูตุ่นๆนี้นะ เราก็จะปัด ช่วงเอ็มจะปัดช่วงตรงนี้เนาะ แล้วก็ ปัดเข้ามา แต่ว่าจะไม่ถึงหน้าแก้มนะคะที่เอ็มปัด ผมจะปัดแค่ตรงนี้ ต่อมานะคะเราก็จะมาลงไฮไลท์กันนะคะ วันนี้เอ็มใช้ไฮไลท์ของ Wet n Wild นะคะ ตัวประจำของเอ็มนะคะ ก็คือเกลอะกรังสกปรกโสโครกไปหมดแล้วนะคะนี่ค่ะ เราก็จะ ลงหน้าผากโหนกแก้ม คางสันจมูกเรานะคะ เราก็ ใช้ไฮไลท์ตัวเมื่อกี้นะคะ มาลงหัวตาเราด้วย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาทาลิปกันนะคะ แต่ว่าเอ็มไม่มีเขาเรียกว่าอะไร lip liner นะคะ เอ็มก็จะใช้เป็น inliner นะคะ มาเขียนขอบปากแทนนะคะ จะเป็น Novo นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม วันนี้นะคะ เอ็มก็จะทาลิปเป็นของ Super Shade นะคะ เป็นลิปซองนะคะ เป็นสีเบอร์ จี สาม ค่ะ มันจะเป็นนูดอมน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะทาออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ เอ็มขอไปทำผมอะไรที่เรียบร้อยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ นี่คือ finish look ของเอ็มนะคะ ลุคก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ทางสายฝอจ๋าอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็จะเป็นแบบสายฝอนิดๆนะคะ แล้วก็ก็เอ็มก็แต่งให้มันเข้ากับเบ้าหน้าของเอ็มด้วยนะคะ เอ็มจะให้เพื่อนๆดู makeup ใกล้ๆนะคะ วันนี้นะคะ เอ็มแต่งเป็นโทนแบบส้มอมน้ำตาล แดงอมน้ำตาล นูดอมน้ำตาลนะคะ ก็จะวนเวียนอยู่แต่สีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเอ็มให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเลยเนาะ ก็จะได้ลุคแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไป adapt ใช้ให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าการแต่งหน้านะคะไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ เอ็มก็เรียนรู้ไปกับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็เรียนรู้ไปกับเอ็มนะคะ เพราะว่าเอ็มก็ยังแบบแต่งหน้าถูกๆผิดๆนะคะ ก็ยังไม่ได้แต่งสวยอะไรขนาดนั้นนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เอ็มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็มได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ถ้าเกิดเอ็มทำผิดพลาดประการใดนะคะ เอ็มต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย